ดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเพื่อนเล่นนะ อันนี้เป็นไอ UID โมตัวเปิด ไม่ใช่ผม นายนโมนะครับ มาดูซิว่าเกมนี้เขาจะชนะหรือเปล่า ดูดิ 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 เดี๋ยวผมตัดภาพตอนที่มันกำลังไปฟาร์มของนะ นี่นะครับ การแต่งตัวของนายนโมนะครับ ใครเจอคนแต่งตัวอย่างนี้แสดงว่าเจอเพื่อนผมนะ นี่ดูนะดู เขาลงมาถึงพื้นแล้วเขาก็ฟาร์มของเลย โอ้โห โคตรตึงอ่ะเพื่อนผมโคตรตึง เพื่อนผมโคตรตึงเลยอะ ตึงจัดเลยครับเพื่อนผม ตัดภาพตอนฟาร์มของเสร็จนะ นี่นะครับนโมตัวเจอตัวแล้ว ตอนนี้นโมเจอตัวแล้วครับ เปิดไปหนึ่ง เนี่ยยิงเจ็บไปแล้ว เอานโมบุกอย่างเดียวครับ สวนมายังไง ตายไหม ตายไหม เฮ้ย จะสู้ไหวไหมครับนโมจะสู้ไหวไหม